ผู้คนหยุดรถบนทางด่วน ลงจากรถและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความสงสัย ส่วนในเมืองนั้นทุกคนพากันออกมาที่ถนน ระเบียงและดาดฟ้าของบ้านหลายหลังเต็มไปด้วยผู้คนที่มองไปยังดวงจันทร์ด้วยความตื่นตกใจ เพราะมันเป็นสีแดง บางคนร้องตะโกนว่าวันสิ้นโลกได้มาถึงแล้ว บ้างก็หาที่หลบ ดวงจันทร์สีขาวของเรา ตอนนี้ดูเหมือนถูกระบายไปด้วยสีแดง แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นตกใจหรอกนะ ถ้าคุณได้เห็นมัน คุณควรชื่นชมภาพที่ได้เห็นมากกว่า เพราะคุณได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ นั่นคือจันทรุปราคาเต็มดวง นี่คือดวงอาทิตย์ มันคือศูนย์กลางของระบบสุริยะ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และนี่คือโลกกับดวงจันทร์ โลกใช้เวลา 365 วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์ ในขณะเดียวกัน ดวงจันทร์ก็ใช้เวลาโคจรรอบดาวเคราะห์ของเราภายใน 27 วัน โลกจะสร้างเขตอับคลื่น และบางครั้งดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณนั้น ซึ่งเงาของโลกในเขตนั้นมีลักษณะเป็นทรงกรวย และค่อยๆ แคบลง ดวงจันทร์อยู่ห่างไป 384,000 กิโลเมตร ซึ่งเท่ากับ 9 เท่าของความยาวเส้นศูนย์สูตร ที่ระยะห่างขนาดนี้ ความกว้างของเงาโลกจะอยู่ที่ประมาณ 2.6 เท่าของความกว้างของดวงจันทร์ เมื่อดวงจันทร์อยู่ในเขตนี้ แสงจากดวงอาทิตย์จะไม่สามารถส่องถึงมันได้โดยตรง ซึ่งมันก็ควรจะมืดหายไปทั้งดวงใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ใช่ มันกลายเป็นสีแดงแทน นั่นเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศของโลก การกระเจิงของแสงทำให้แสงสีน้ำเงินส่วนใหญ่หายไป เหลือเพียงแสงสีแดงและสีส้มที่ยังอยู่ และกระทบไปยังพื้นผิวของดวงจันทร์ และมันทำให้คุณได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพระจันทร์สีเลือดแบบนี้ อย่างไรก็ตาม ความโค้งของแสงนี้เกิดขึ้นตอนพระอาทิตย์ตกและรุ่งสาง การกระเจิงของแสงสีน้ำเงินในชั้นบรรยากาศทำให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีส้มและแดง หากคุณยืนอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ขณะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวง โลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างคุณกับดวงอาทิตย์พอดี ดังนั้นคุณจะมองเห็นสุริยุปราคาได้จากที่นั่น พื้นผิวของโลกจะกลายเป็นสีดำสนิท สิ่งที่คุณเห็นคือชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่รอบเส้นขอบโลก โลกที่เรามองเห็นจากพื้นผิวของดวงจันทร์จะมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ที่เรามองจากพื้นโลก พระจันทร์สีเลือดเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง นั่นก็เพราะว่ามันต้องอาศัยหลาย ๆ ปัจจัยที่เกิดขึ้นพร้อมกัน หนึ่งในนั้นคือการที่ดวงจันทร์จะต้องเต็มดวง โดยปกติแล้ว คุณจะเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงประมาณ 2 ครั้งต่อปี ในปี 2038 คุณจะพบปรากฏการณ์นี้ถึง 4 ครั้ง และในแต่ละครั้งจะมีช่วงเวลายาวนานถึง 108 นาที ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมาก ครั้งล่าสุดที่เราเห็นพระจันทร์สีเลือดกันนานๆคือเมื่อปี 2000 เมื่อนานมาแล้ว ผู้คนยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดวงจันทร์ของเรา พระจันทร์สีแดงทำให้คนรู้สึกหวาดกลัว มันสื่อถึงลางร้ายและลางสังหรณ์ที่บ่งบอกถึงความทุกข์ยาก คนที่รู้เวลาในการเกิดปรากฏการณ์นี้ใช้ประโยชน์จากมันได้ เช่นคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ผู้มีความรู้ด้านดาราศาสตร์ และรู้ว่าจันทรุปราคาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาจึงใช้มันข่มขู่ประชากรท้องถิ่นบนเกาะแคริบเบียน ในตอนที่เขาพยากรณ์เวลาที่เกิดดวงจันทร์สีแดงได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งดวงจันทร์เคยเป็นลูกบอลลาวาสีแดง แต่นั่นก็ตั้งแต่เมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนแล้ว และนี่คือระบบสุริยะของเรา มันเต็มไปด้วยฝุ่นและดาวเคราะห์น้อย พวกมันชนกันไปมาตลอดเวลา เหมือนกับการเล่นบิลเลียดบนอวกาศเลยล่ะ นี่คือโลก มันเพิ่งจะเริ่มเย็นลงจากการปะทะกันของดาวเคราะห์น้อยและดาวหาง แต่ทันใดนั้น ดาว TR ก็ปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้า มันคือดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคาร มันมีวงโคจรที่ยุ่งเหยิงและเคลื่อนที่เข้าหาโลกในแนวก้นหอย ไม่มีทางหลีกเลี่ยงการชนครั้งนี้ได้ และณจุดหนึ่ง การชนกันครั้งใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะก็เกิดขึ้น ดาว TR พุ่งชนโลกแบบเฉียดๆ มันฉีกเปลือกโลกบางส่วนและกระแทกมันขึ้นไปบนอวกาศ ส่วนโลกของเราก็รับเอาดาวเคราะห์ที่เข้ามาชนไว้ด้วย เศษซากจากการชนโคจรอยู่รอบโลกเป็นเวลานาน พวกมันกลายเป็นวงแหวนที่เกือบจะเหมือนวงแหวนของดาวเสาร์ เศษซากในวงโคจรชนกัน แล้วรวมตัวภายใต้จุดศูนย์ถ่วงร่วมกัน และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้โลกมีดวงจันทร์เป็นบริวาร แถมยังมีทฤษฎีที่กล่าวว่าการพุ่งชนครั้งนี้ช่วยให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ของเรา ต้องขอบคุณดาว TR ชนกับโลกในมุมที่เหมาะสม เพราะถ้ามันชนเข้ามาตรงๆ ดาวทั้งสองก็อาจจะถูกทำลายจากการระเบิดครั้งใหญ่ได้ หากการชนกันเกิดขึ้นในแนวเส้นสัมผัสวง ก็อาจไม่มีเศษซากวงแหวนรอบโลกมากพอที่จะรวมตัวกันเป็นดวงจันทร์ได้ แต่ในครั้งนี้เราคงโชคดีมาก ดวงจันทร์ทำให้การหมุนของโลกเสถียรขึ้น การชนกันทำให้เปลือกโลกแตกออก และทำให้มหาสมุทรก่อตัวขึ้น รู้กันใช่ไหมว่าน้ำเป็นพื้นฐานแห่งชีวิต เมื่อแกนโลกและเศษซากของดาว TR มารวมกัน ก็เกิดเป็นสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีของดวงอาทิตย์ ทั้งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ควบคุมกระแสน้ำ แรงดึงดูดของมันดึงดูดน้ำจากพื้นผิวโลก ดวงอาทิตย์มีผลกับโลกในแบบเดียวกัน ลองนึกภาพโลกเป็นลูกบอลที่ประกอบไปด้วยน้ำ และมีก้อนน้ำอยู่ใกล้ๆอีก2ลูก ลูกหนึ่งอยู่ทางฟากหนึ่งของดวงจันทร์ ส่วนอีกลูกอยู่ทางฟากของดวงอาทิตย์ เมื่อดวงจันทร์หมุนรอบโลก ก้อนน้ำนี้ก็จะเคลื่อนที่ตามมันไป หากคุณยืนอยู่กลางมหาสมุทรพร้อมสายวัด คุณจะเห็นเลยว่าดวงจันทร์ดึงดูดน้ำขึ้นไปหามัน ทำให้น้ำสูงขึ้นประมาณ 10-15 เซนติเมตร ดวงจันทร์ถูกตรึงไว้ด้วยแรงดึงดูดของโลก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงหันหน้าหาเราด้านเดียวเสมอ เหมือนกับดาวพุธและดวงอาทิตย์ แต่ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่นิ่งหรอกนะ มันค่อยๆ เคลื่อนที่ออกห่างจากโลกของเราประมาณ 4 เซนติเมตรต่อปี อาจไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ในอีก 600 ล้านปีข้างหน้า มันจะมีขนาดเล็กมากบนท้องฟ้าของเรา แล้วเราจะไม่ได้เห็นจันทรุปราคาอีกต่อไป คุณเห็นหลุมอุกกาบาตตรงนี้ไหม นี่คือไทโช เรามองเห็นมันได้ในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เพราะรัศมีแสงอันเจิดจ้าเหล่านี้ทอดยาวสู่จุดศูนย์กลางไปได้ไกลหลายพันไมล์ มันคือหลุมอุกกาบาตที่อายุน้อยที่สุดบนดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า มันเกิดขึ้นจากการชนของอุกกาบาตเมื่อประมาณ 109 ล้านปีก่อน ตอนนั้นไดโนเสาร์กำลังเดินเล่นอยู่บนพื้นผิวโลกของเราอยู่เลย พวกมันน่าจะได้เห็นการประทะครั้งนั้น เป็นไปได้มากว่าจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่เหมือนกับการจุดพลุสว่างไสวในท้องฟ้ายามค่ำคืน มนุษยชาติรักการสำรวจดวงจันทร์ เรามีภารกิจมากมายที่ส่งไปที่นั่น มีมนุษย์ทั้งหมด 12 คนที่ได้เหยียบบนพื้นผิวของดวงจันทร์ บนนั้นแรงดึงดูดน้อยกว่าที่โลกถึง 6 เท่า ดังนั้นหากโดยเฉลี่ยแล้ว มนุษย์มีน้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัมบนพื้นผิวโลก หากไปชั่งน้ำหนักบนพื้นผิวของดวงจันทร์ ก็จะเหลือน้ำหนักเพียงแค่ 13 กิโลกรัมเหมือนสุนัขบนโลกเลย เป็นเหตุผลว่าทำไมนักบินอวกาศจึงสามารถขยับกระโดดและรู้สึกอย่างแปลกประหลาดสุดๆบนนั้น และคุณจะแข็งแรงเป็น 6 เท่าเมื่อคุณอยู่บนดวงจันทร์ โดยเฉลี่ยแล้ว มนุษย์สามารถยกสิ่งของได้ราวๆ 60 กิโลกรัม แต่เมื่ออยู่บนดวงจันทร์ คุณจะสามารถยกของชิ้นใหญ่ๆอย่างมอเตอร์ไซค์หรือหมีกริซลี่ได้สบายๆเลย พื้นผิวของดวงจันทร์ถูกปกคลุมไปด้วยแร่รีโกลิต มันคือฝุ่นละเอียดที่ปกคลุมพื้นผิวไว้ ฝุ่นเหล่านี้ทำหน้าที่ในการเก็บรอยเท้าได้เป็นอย่างดี นี่คือรอยเท้าที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และมันก่อให้เกิดทฤษฎีบ้าคลั่งต่างๆ มากมาย นี่คือรอยเท้า และนี่คือรอยเท้าที่ทิ้งรอยเอาไว้ แต่นี่มันรอยของรองเท้าส้นเตี้ยนี่นา เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เนื่องจากนักบินอวกาศสวมชุดรองเท้าบูทพิเศษสำหรับเดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ ซึ่งมันมีรองเท้าที่ทิ้งรอยคล้ายกับรองเท้าธรรมดาแบบนี้ไว้บนดวงจันทร์ นอกจากรอยเท้าแล้ว มนุษย์ยังทิ้งสิ่งของมากมายไว้บนดวงจันทร์ ทั้งรถสำรวจดวงจันทร์หลายคัน ลูกกอล์ฟ ธง และสิ่งปฏิกูลของมนุษย์ แล้วก็ยังมีพวกดาวเทียมที่พังแล้ว ชิ้นส่วนยานอวกาศ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 187,000 กิโลกรัมเลยล่ะ ซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับเครื่องบินโดยสาร 3 ลำ หรือช้างโตเต็มวัย 31 ตัวเลย ในอนาคตเรามีแผนที่จะดำเนินภารกิจบนดวงจันทร์ต่อไป นักสำรวจหน้าใหม่จะสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์และตามหาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ดวงจันทร์ยังเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการทดสอบรถโรเวอร์คันใหม่ๆ เรายังวางแผนที่จะสร้างสถานีอวกาศนานาชาติในวงโคจรของดวงจันทร์ที่มีชื่อว่า Lunar Orbital Platform Gateway สถานที่แห่งนี้จะช่วยให้การสำรวจดวงจันทร์และการปล่อยยานอวกาศสะดวกขึ้น หากคุณเริ่มต้นจากที่นั่น ยานอวกาศก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เชื้อเพลิงเกือบทั้งหมดของมันเพื่อที่จะเอาชนะแรงดึงดูดของโลก ดังนั้น การสร้างสถานีที่ดวงจันทร์จะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและเงินอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์หวังว่าเราจะสามารถขุดน้ำจากพื้นผิวของดวงจันทร์ได้ ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่ามีน้ำแข็งอยู่บนนั้น โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ก้นของหลุมอุกกาบาตที่แสงแดดส่องไม่ถึง เราอาจจะส่งรถสำรวจดาวไปที่นั่น และขุดลึกลงไปเพื่อตามหาแหล่งน้ำ มนุษยชาติมีเทคโนโลยีที่เพียงพอต่อการสร้างอาณานิคมอย่างเต็มรูปแบบบนนั้น การเดินทางไปที่นั่นอาจจะใช้เวลาถึง 3 วัน เราแค่ต้องเตรียมแผงโซลาร์เซลล์และวัสดุก่อสร้างไปไว้บนดวงจันทร์ให้มากพอ บนดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศ ดังนั้นผู้ที่จะอาศัยบนดวงจันทร์จึงไม่สามารถป้องกันตัวเองจากรังสีของดวงอาทิตย์ได้ เราอาจจะต้องสร้างบ้านไว้ใต้ดินแทนเพื่อป้องกันรังสี เครื่องพิมพ์สามมิติสมัยใหม่ช่วยให้การก่อสร้างทำได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม อาหารและน้ำก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปจากโลก เช่นเดียวกับออกซิเจน การปล่อยจรวดแต่ละครั้งใช้เงินนับล้านดอลลาร์ ดังนั้นในขณะนี้การสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์จึงยังเป็นสิ่งที่หลายๆ คนตั้งคำถามอยู่ ดวงจันทร์อาจจะยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการท่องเที่ยวบนอวกาศได้ ลองนึกภาพยานอวกาศพุ่งขึ้นจากพื้นโลก เพียงแค่ 3 วันคุณก็มาโคจรรอบดวงจันทร์แล้ว คุณขึ้นยานออกมาจากสถานีอวกาศและลงจอดบนพื้นผิวของดวงจันทร์ จากนั้นก็นั่งรถโรเวอร์สำรวจหลุมอุกกาบาตแล้วกลับไปที่ยานแลนเดอร์ สตาร์ทเครื่องยนต์ มันจะนำคุณกลับสู่วงโคจรมาเทียบท่ากับยานอวกาศ แล้วเดินทางกลับโลก ฟังดูเป็นแผนการท่องเที่ยว1สัปดาห์ที่เยี่ยมมากเลยเนอะ <laughs>